สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้นะฮะ มีข่าวบอกว่าบิ๊กตู้ลูกากูเนี่ยยอมรับครับว่าไปเล่นให้เชลซีเนี่ยผิดพลาดครับที่ย้ายไปซบสิงห์บลูบอกว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยคือครอบครัวของเขานะโอ้โหพูดแบบนี้ออกมาแฟนบอลเชลซีจะว่ายังไงนะครับมาฟังกันหน่อย โรเมลู ลูกากูครับออกมายอมรับว่าเป็นความผิดพลาดที่ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีพร้อมบอกว่ารักในบรรยากาศครอบครัวทีมงูใหญ่หรือว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยที่หาไม่ได้จากที่อื่นอีกแล้วหาไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วนะครับ หัวหอกเจ้าของค่าตัว 97 ล้านปอนด์เนี่ยย้ายจากอินเตอร์มิลานมาเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ไร้ความสุขมีปัญหาครับในการปรับตัวเล่นตามแท็กติกของโทมัส ทูเคิลนะจนเสียตำแหน่งตัวจริงจบไม่สวยเลยขอ request เลยนะขอย้ายกลับไปเล่นให้กับทัพเนรัสซูรี่ทีมเก่าของตัวเองครับอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวในซีซั่นนี้นะฮะล่าสุดครับในงานเปิดตัวชุดแข่งใหม่ซีซั่น 2022 ถึง 2023 ของอินเตอร์มิลานเนี่ยลูกากูก็มีโอกาสพูดคุยกับแฟนบอลเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าการย้ายไปเล่นให้เชลซีเนี่ยคือความผิดพลาดนะครับเขาบอกว่าความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพของผมคือฤดูกาลนี้กับที่นี่ผมย้ายออกไปคือความผิดพลาดใช่ไหมนิโก้ลูกากูหัวเราะคิกๆนะครับเอ็นตัวถามนิโกโลเบเรรานะครับที่นั่งให้สัมภาษณ์อยู่ด้วยกันนะครับ เพื่อนร่วมทีมครับตอบโต้ด้วยการยักไหล่ครับที่สื่อความหมายประมาณว่าผมพยายามเตือนคุณแล้วนะฮะ นอกจากนี้ครับลูกากูเนี่ยยกย่องบรรยากาศในทีมงูใหญ่ว่าอบอุ่นนะฮะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมาฟังกันหน่อย ในห้องแต่งตัวของเราเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เราใช้เวลาร่วมกันนอกสนามบ่อยมากเรากินเลี้ยงอาหารค่ำขนาดใหญ่ด้วยกันกับเพื่อนร่วมทีมในสนามก็เช่นกันไม่มีใครพูดจาให้ร้ายคนอื่นเราคิดบวกอยู่เสมออันนี้คือคำพูดของลูกากูนะครับเวลาที่มีแมตช์ใหญ่เนี่ยมักจะมีผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่อนาคตของอินเตอร์เนี่ยเขียนข้อความครับถึงพวกเขาบนอินสตาแกรมนะส่งข้อความหาทั้งนี้ครับแสดงให้เห็นว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ทั้งนี้ครับลูกากูยืนยันว่าเขาเนี่ยเก็บอพาร์ตเมนต์ในมิลานเอาไว้ตลอดระยะเวลาที่ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีนะครับ โอ้โหอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของโรเมลู ลูกากูที่บอกว่า พลาดครับที่ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีนะครับตอนนี้คือจะของจริงละย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลานย้ายกลับมาละคือนี่คือของจริงอินเตอร์มิลานคือครอบครัวใหญ่โอ้โหพูดประมาณนี้แฟนบอลเชลซีจะว่ายังไงครับจะมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ